เครื่องถ่วงล้อนะครับ ถ้าบางเครื่องถ่วงไปนะครับถ่วงไปประมาณ 30-40 นาทีแล้ว จอกระพริบนะครับ จอตัวเลขกระพริบ ก็แสดงว่า อาจจะมีอะไรผิดปกตินะครับ ประการแรกก็คือส่วนมากหนูนะครับ หนูมันก็จะกัดสายไฟนะครับ หนูกัดสายไฟมันชอบกินเทปดำมากเลยนะครับมันชอบกินเทปดำมาก มันจะมีช่องนะช่อง มันก็จะเข้ามาได้ เราต้องหาอะไรคุมอย่างดีนะ ต้องให้มิดชิดไม่ให้มันมอดเข้ามานะ มันชอบกินเทปดำมากนะ แล้วก็เมื่อสายไฟดีนะสายไฟดีแล้ว เวลาร้อนมันก็จะกระพริบ 30-40 นาทีแล้วมันจะกระพริบนะครับ ก็แสดงว่าพวกวงจรนะครับตัว IC นะครับตัวต้านทาน มันติดกันนะครับ พวก ตัวต้านทานตัวไอ้พวกรีเลย์ตัวเล็กๆนะครับ คือว่าเวลาอาจจะไปโดนนะครับตอนประกอบนะครับตอนประกอบ ตัวชิปมันนะครับตอนประกอบขาไอ้ตัวต้านทานนะครับ มันก็จะไปติดกันนะครับ โคนด้านบนมันไปติดเบียดกันนะครับพอเครื่องร้อนมันก็จะไหม้แต่พวกนี้ก็จะมีฟิวส์นะครับฟิวส์ตัวเล็กๆนะครับไว้ตัด บางทีเราก็ ถ้ามันรวนแล้วเราก็ต้องรีบดับเครื่องนะครับ แล้วเราแกะดูนะครับแกะดูแล้วก็แยกพวกชิปวงจรห่างกันนะครับ ให้ห่างกันถ้าไม่มีที่ก็ห่างกันประมาณมิลนึงก็ได้นะมิล2 มิลก็ได้แต่ส่วนมากเขาจะบางทีเขามือช่างเอามือไปโดนมันจะติดกันนะครับติดกันเวลาเราใช้เครื่องมันก็จะร้อนนะครับ แล้วไอ้พวกขานะครับขาเสียบสวิตช์ที่เป็นแท่งนะครับแล้วก็มีสายไฟนะครับพอใช้ไปตัวที่สายหุ้มนะครับสายหุ้มมันก็จะหดตัวนะครับพอหดตัวแล้วมันก็จะ เกิดการแตกนะครับเก่าแตกแล้วสายมันก็จะ spark กันแล้วก็ต้องเอาเทปดำพันที่โคนนะครับไม่ให้ขา ขั้วบวกขั้วลบมัน spark กันครับก็จะมีหลายขานะครับ แล้วก็ ไอ้ขาที่แตกๆแล้วก็พันนะครับ ไม่งั้น spark กันครับ spark กันเดี๋ยวก็ ถึงไม่เสียก็ต้องเปลี่ยนฟิวส์นะครับฟิวส์บางทีก็หาซื้อยากฟิวส์ตัวเล็กมากนะครับ อันนี้ก็ ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายครับหนูมันกัดนะครับหนูมันกัดก็เลยมาดูว่ามันกัดสายครับแต่ยังไม่ค่อยขาดดีแล้วก็อันนี้ก็ปรากฏว่า เป็นที่ช่างประกอบนะครับเบียดนะครับ ตัวชิปวงจรมันเบียดกันนะเบียดกันเวลาเราใช้30 10 40 นาทีมันก็เกิดความร้อนนะ จอตัวเล็กก็กระพริบกระพริบกระพริบอันนี้ดีนะครับกระพริบแล้วเรารีบดับเครื่องนะถ้า ปล่อยไว้นานถ้าเกิดมันช็อตไหม้นะครับช็อตไหม้ก็ซวยครับ เพราะบางทีฟิวส์นะฟิวส์ไม่ตัดแล้วก็จะต้องเปลี่ยนวงจรที่ตัววงจรตัวต้านทานตัวเล็กๆหาซื้อยากนะ อันนี้ก็เกือบกลับบ้านเก่านะ ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายนะครับที่หนูมันกัด สาย ถ้ามันรวนไม่มีอะไรเราก็ลองถอดนะครับถอดแจ็คนะถอดแจ็คแล้วเสียบใหม่นะถอดแจ็คก็เสียบใหม่บางที มันหลายปีนะคราบตะกันเกาะนะครับแล้วก็ถอดแล้วก็เสียบใหม่ถอดแล้วก็เสียบใหม่เบาๆนะครับ เพราะบางทีขามันเกาะพลาสติกก็จะหักได้ อันนี้ก็ การ test เราก็ หาล้อนะครับ หาล้อเก่าๆที่เราไม่ใช้หาล้อเก่าๆที่เราไม่ใช้มาไว้นะไว้สำหรับเวลาเครื่องมีปัญหา เราก็ถ่วงให้ลงศูนย์เลยนะครับ เราให้ลงศูนย์นะไอ้ล้อที่เราไว้ทดสอบเฉพาะนะครับกระทะล้อที่ไว้กับยางที่ไว้ทดสอบเฉพาะเราก็เอา dynamic นะครับ dynamic ซ้ายขวาให้ลงศูนย์นะครับพอ dynamic ซ้ายขวาให้ลงศูนย์แล้วเอา static นะครับ static ให้ลงศูนย์เนี่ยนะครับ static นี่ก็คือมันจะขึ้นประมาณ5กรัมหรือ5กรัม3กรัมอย่างเงี้ยนะครับ พอมันขึ้นเสร็จตำแหน่งมันใกล้นอกในตัวไหนให้เราขยับเข้าหา ไอองศา static ที่มันบอกตัวนั้นนะครับ สมมุติถ้า ไอตรงนี้ เราตอกตะกั่วเท่าไหร่สมมติตอกไปตำแหน่งที่20นะครับ ตำแหน่งที่20สมมติเราคิดว่าเป็นองศาแล้วกันนะ คิดว่าเป็น100องศาแล้วกันนะ ครบ100ก็จะมาศูนย์ใหม่ สมมติตัวนี้20องศาเราตอกไปนะครับ ตรงนี้40องศาตอกไป มันก็ลงศูนย์ซ้ายขวานะครับ อันนี้20องศานี่40องศา แต่พอหมุน static เหลือ5กรัมถ้ามันใกล้40ถ้า static บอกว่า45แล้วก็ให้ อันนี้คือก็เราก็ต้องปรับให้เข้าใกล้40นะครับ แต่ถ้าตรงนี้ static มันขึ้นว่าอันนี้เรา20นะครับ static มันขึ้นว่า25ก็แสดงว่าเราต้องปรับตะกั่วเข้าไปที่20กว่านะครับขยับตำแหน่งเข้าหานะครับ เข้าหาตัว static ที่บอกตำแหน่งว่ามัน ใกล้เคียงกับองศาด้านใดนะครับแล้วขยับไปก็จะลงศูนย์ มันก็จะนิ่งสุดนะครับไอ้ตัวนี้ก็คือ dynamic ซ้ายขวามันก็ลงศูนย์นะครับแต่ว่ามันจะเหลือเศษ แล้วให้ static นะครับ static นี่ก็คือว่ามันบอกว่าองศา ใกล้นอกหรือในนะครับองศาที่เราตอกตะกั่วไปว่ามันใกล้นอกในถ้าใกล้ตรงไหนเราก็ปรับ เข้าหาองศาที่มันบอกนะก็ จะลงศูนย์นะครับก็จะนิ่งกว่านะครับนิ่งกว่าเรา ถ้าเราถ่วง dynamic อย่างเดียวก็จะเหลือเศษ5กรัมนะ ก็อาจจะกินยางนิดนึงครับ5กรัมเวลาวิ่งมันจะสั่นหน่อย แต่ถ้าเรา dynamic ด้วยแล้ว static ด้วยก็จะ นิ่งเลยนะครับไม่กินยางเลย แต่ถ้าบางคนใช้ static อย่างเดียวไม่ได้นะ static อย่างเดียวไม่ได้เพราะมันอาจจะโบกซ้ายขวานะครับเพราะว่ายางใหญ่แต่ว่า ถ้าแม็กบางรุ่นน้อยน้อยรุ่นที่จะหายเนี่ยส่วนมากก็ dynamic ซ้ายขวาให้ลงก่อน แล้ว static เหลือ5กรัมแล้วเราก็ปรับองศาที่ static มันบอกว่าใกล้ตัวไหนครับให้เราปรับมันก็จะลงศูนย์ทั้ง3ตัวนะ ก็ อันนี้ก็จะนิ่งมากนิ่งกว่าเยอะครับก็ไม่กินยางนะไม่กินขอบยาง5กรัมก็มีผลนะ อย่าลืมนะเก็บล้อที่ถ่วงเก็บไว้ test นะครับ เก็บไว้ test ล้อที่ไม่ได้ใช้